สวัสดีครับ สวัสดี FC นะครับผม สวัสดี วันศุกร์นะครับ ก็สวัสดียามเที่ยง เกือบเที่ยงครับผม 10 โมง 11 โมงกว่าครับ วันนี้ก็จะพาน้องเสาห้าออกมาลงทุ่งนะครับ เริ่มอาการเริ่มหายดีครับผมสวัสดีครับ FC นะลูก สวัสดีครับก่อนครับ ยกขาสูง ขาสูงที่สูงไหมสูงด้วย ขายกขาสูง ขา ไม่อีกขาหนึ่งขาหนึ่งไม่เอาไม่เอาขาหนึ่ง ขามวย ทัดทายครับ ยกสูงมาสูง สูงยกสูงมา สูงมาสูง สูงอีกสูงมายกขามาสูงเทแขนสูง ครับผมสวัสดียามเช้านะครับ วันนี้ก็ จะพาน้องเสาห้านะครับ มาเล่น ในทุ่งนานะครับผม ก็ ห่างไกล เขาเรียกอะไรครับผม แต่ไม่ ไปไลฟ์สดกับเขา ครับผม เก็บตัวอยู่แต่ในบ้านครับผม ก็เลยน้องเสาห้าก็ เรียกร้องอยากกินอ้อยนะครับอยากจะ ไปกับเพื่อนแต่พอดีควานก็ ควบคุมไม่ได้เยอะนะครับเพราะว่าช้างเยอะเวลาพลาดมามันลำบากนะครับ ก็ พอดีเขาก็ไม่ค่อยสบายด้วยครับเพิ่งหายดีครับเบนมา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 นี่มา มานี่มามาดูมา เบนมาแม่ เบนมา มา มา ไปเร็ว พอดีเห็นวัวครับผมไม่กล้าลงน้ำอาบน้ำนะครับไม่ได้อาบน้ำหลายวันครับผม พอดีน้ำประปาในบ้านนะครับก็ไม่ไหล ควานเสาห้าว่าจะเจาะบาดาลนะครับ ให้น้องๆช้างนะครับเพราะว่าฤดูแล้ง ยากอยู่ครับ ฮะ เพราะว่าฤดูแล้งเราไม่มีน้ำใช้นะครับช้างต้องใช้น้ำตลอดนะครับ เพราะว่าอากาศร้อนเบนมาแม่แม่ มา มา เบนมา เบนมามา เบนมามา เบนมาเห็นวัวครับผม ก็วัวจะอยู่ข้างๆครับ เห็นวัวแล้วไม่อยากจะลงน้ำครับ ก็พอดีอยู่บ้านน้ำไม่ไหลนะครับ สโลตัว เพราะว่าน้องเสาห้านี้ โอ้ดูครับเล่น วัวอยู่ตั้งไกลครับยังกลัววัวอีกรับลงเลยรับลง รับลงมั้ยรับลงรับลงเลยลูก วันนี้อากาศร้อนครับ2 วันแล้วครับ ก็ พรุ่งนี้ก็จะได้ว่าจะไลฟ์สดนะครับ ว่าวันนี้ควานจะไปซื้อกล้วยซื้ออ้อยนะครับมาไว้ให้น้องเสาห้ากินนะครับ ว่า หลายอาทิตย์เขาไม่ได้กินนะครับผมเขากินไม่ได้ท้องเสีย อาการก็ดีขึ้นเรื่อยๆครับ แต่พอเวลาเขา แบบเขาเรียกอะไรครับ แบบไม่ สบายไม่ แข็งแรงดีก็เขาจะ กินแบบไม่เลือกครับผม ก็นี่ครับผม น้องเสาห้าครับ ก็อากาศร้อนจะมาว่ายน้ำเล่น ในมุมของน้องเสาห้านะครับ เพราะว่าพี่ๆเขาก็อยู่ไกลนะครับ ดูครับ จะเล่นต้นไม้นะครับผม ก็ถึงเพราะว่ายอดซับไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่ครับ <laughs> ไม่ขึ้น ก็ไม่เป็นไรครับผมขอแต่มี FC ใจดีนะครับผม ตามน้องเสาห้า อาการก็ดีขึ้นแล้วครับ ก็ถ้าเป็นสระอื่นก็ไม่ได้ครับปล่อยเล่นอย่างนี้ เขา ว่าเรานะครับดู อาการเริ่มดีขึ้นก็ นี่ครับ ท่อนไม้นี้ก็จะเป็น ท่อนที่เป็นเขาเรียกเป็นแบบ เป็นแนวนะครับเป็นแนวแบบเป็นแดน แบบ ที่ว่าเป็นที่ของ ผมของ เจ้าแบบ ไอ้ที่เป็นแดงของ ข้างๆนะครับ ก็น้องเสาห้าเอามาเล่น ถอย ถอยมั้ย ถอยเลยนี่ ถอยมั้ย ถอย เฮ้ยเฮ้ย ถอยมาถอย เฮ้ยมา เห็น ชอบ จะเอาใต้ท้องนะครับมาถูดินนะครับถูแบบใต้ท้อง ดูครับเล่น มูเต ไอ้โตขึ้นจะเป็น นักว่ายน้ำอันดับหนึ่ง โอ้ย อึ๊บอึ๊บอึ๊บเฮ้เฮ้เฮ้ เฮ้ดูครับเล่น ตัดหลักการเงี้ยแล้วไหม สวยไหม ดูครับ อาการ ดีขึ้นก็ซนครับผม ดูครับ แทงกระดินนะครับก็เล่น นี่ช้างตัวผู้นะครับ ก็จะไลฟ์สด ไอ้จีน่า ไอ้จีน่า มันเอาไลฟ์สดโบ มันเอาไลฟ์สดโบ อะไรจะล่ะ ขึ้นมาแล้ว ที่ขึ้นดีๆไม่ขึ้นนะครับ เดินนะครับ ดู รอยงานนะครับ แทงดินเล่นนะครับ เขาเห็นเพื่อนไม่ได้ครับผม มา มา มานี่มา มามา จะลงไป อีก มามา ดูครับ เอา เน่งมวย ดูครับ เขาจะเล่นอย่างนี้ครับผม เล่นแบบช้างตัวผู้นะครับเขาจะเล่นแบบเวลาเขาเล่นน้ำเขาก็ จะ แทงดินนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ควานสมหญิงนะครับ เขาจะพาไปเล่นแม่น้ำมูล ในหมู่บ้านนะครับเพราะว่า น้ำประปาเมื่อกี้ผมเปิดก็ไม่ไหลครับ ก็วันนี้ควานก็ กะว่าจะพาน้องสอห้าไปหาพี่ๆครับ ก็ยังไม่ได้ไปนะครับ ดูครับ มีวัวตัวนี้ ตั้งแต่น้องสอห้าลงมาครับจะมายืนมอง ผมไล่ก็ไม่ไปครับผม น้องวัวตัวนี้ ไม่รู้เป็นอะไร <laughs> เป็นเพื่อนกันแต่ชาติปางก่อนหรือเปล่าครับกับน้องสอห้า น้องสอห้าก็ ตกใจด้วยครับ กลัว เฮ้ย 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 เฮ้ยเฮ้ย ไม่เลย เออ ต่อมงโบบากาจ้าโบ จะบ่ต่อมงต่อ อากาโบไป
ได้กี่วะให้ดึงยัง ไอ้จะดอกก็ตัดจอ
ดักขาครั้งแล้ว
แกแปะกูกีวิ ไปตัดดอกมาแกแปะ
ฮะสาแกเปะเนี่ย นึกพูดว่าจะ ฮะ ยี่กูเนี่ยนะจะแปะไว้กูเนี่ย มาไม่มาไอ้จีน่าทำไมมา เห็นไหม มามาไอ้ปลาจะน้ำไหมมา เห็นมามา มา มา ก็ ฝากด้วยนะครับผม กับช่องพลายเสาร์ 5นะครับก็ อาจจะ ไม่เด่นไม่ดังนะครับ ก็ ความรักความผูกพันนะครับผมการเลี้ยงช้างนะ ก็ควานก็ ไม่ให้เขาแบบ ไม่อดไม่อยากนะครับดูแลตลอดเหมือนคนในครอบครัว สำหรับน้องเสาร์ 5ดูครับตัวจะขึ้นตัวสูงมาก ตัวเขา ตัวสูงขึ้น งาใหญ่ ก็ ฝากด้วยนะครับผม เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะ วันนี้ก็จะไปตัด อ้อยนะครับ มาแบบ ให้เขากินนะครับผม ว่าจะได้สนไหม ให้น้องสองให้กิน เผื่อมีคนแน่ FC แบบ จะช่วยอุดหนุนครับ ก็ แล้วแต่ครับ เพราะว่า แต่การถ่ายท้องมาครับรู้สึกว่าจะ ผอมลงครับ รู้สึกได้ครับผมถอยมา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  ก็ งั้นก็ขอแค่นี้ครับผมจะได้ผูก ไว้นะครับ ถอยมามา มา เบมา มามาลูกมา มา ยกสองยกสูงไหม ขอบคุณครับน้อยขอบคุณคุณแม่ FC ทุกคนเลยแล้วลูกแม่ไหม ขอบคุณครับยก ขาสูงไหมขามวย ขามวยขายกขาสูง ยกสูงไหม action สูง สูงอีกดีครับ ครับผม ขอขอบคุณครับคุณแม่ FC ทุก คนนะครับผมที่ทุกท่านนะครับที่ติดตาม น้องเสาห้านะครับผมก็ ควานก็จะดูแลให้ดีที่สุดครับผม ของ ช้างทั้งสี่เชือกครับไม่ใช่เฉพาะน้องเสาห้าครับที่ ควานอุ้ยจะดูแลนะครับผมต้องดูแลทั้งสี่เชือกนะครับ ก็รักเท่าๆกันครับรักเหมือนลูก เหมือนสมาชิกในครอบครัวของเราครับผม นั้นก็แค่นี้ครับผมจะได้ทำการผูก จะได้ ไปถามน้องพ่อน้อง พ่อน้องดาวนะครับ ว่าพรุ่งนี้ น้องเสาห้าจะไปเล่นด้วยได้ไหมหรือว่า แบบไหนครับถ้าว่าไปเล่นพรุ่งนี้ น้องเสาห้าก็จะ เอาอ้อยไป ให้คุณพ่อ น้องดาวนะครับว่า จะ แบบไหนยังไงผมก็ยังไม่ได้ถามรายละเอียดกับ พ่อน้องดาวนะครับ ก็ เดี๋ยว ตอนเย็นนะครับผมจะ สรุป ลงคลิปให้ อีกนะครับผมว่าจะสรุปแบบไหน เพราะว่าผมก็ ยังตอบไม่ได้นะครับเพราะว่าอีกอย่างเราก็เป็นสมาชิกใหม่ด้วยเป็น กลัวแบบ ช้างเยอะอย่างนี้ครับผมกลัวแบบ การดูแลไม่ทั่วถึงอย่างนี้ครับก็เลยก็จะไปถามพ่อของน้องดาวนะครับ ว่าพรุ่งนี้จะเป็นยังไง ว่าจะให้น้องเสาห้าไปไหมครับ ไปเล่นกับเพื่อนๆน้องๆพี่ๆครับผมอันนั้นก็แค่นี้ครับผม สวัสดีครับ